กลุ่มในบ้านที่ท่าเคยหลายๆครัวเรือนค่ะต่างคนต่างมีอาชีพทำกะปิซึ่งต่างคนต่างทำทำที่บ้านของตัวเองแล้วก็ไม่ได้ปรึกษาซึ่งกันและกันว่าวิธีทำเนี่ยไม่เหมือนกันดังนั้นเราก็เลยมารวมกลุ่มกันให้ได้สูตรมาตรฐานสูตรเดียวกันในการผลิตกะปิขัดน้ำกะปิท่าเคยนะคะ ชาวบ้านนะคะคือขายขายกะปิพอหมดแล้วพอมือฤดูหมดหน้ากะปิหมดแล้วไม่มีงานทำเราก็เลยไปส่งเสริมให้ชาวบ้านนะเก็บกะปิไว้ขัดน้ำไว้ใช้เวลา ห้าหก เดือนหรือเป็นปีเก็บไว้นานยิ่งนานยิ่งอร่อยนะคะกะปิขัดน้ำท่าเคยจากนั้นก็เอามาแปรรูปแปรรูปก็ครั้งแรกก็จะแปรรูปเป็นลักษณะของกะปิสวรรค์ค่ะคือคือเป็นกะปิเหมือนน้ำพริกผงอะค่ะน้ำพริกแห้ง เอาไปโรยข้าวนะตัวนี้ค่ะอร่อยค่ะจากนั้นก็ได้ ผลิตภัณฑ์ตัวน้ำพริกเผาทำต่างๆนะคะแล้วก็เรียกกะปิก้อนแล้วก็ กะปิเคยหวานนะคะอันนี้อันนี้คือเราทำจากน้ำตาลโตนดแล้วก็ใช้กุ้งกุ้งแห้งตัวโตๆค่ะ น้องใหม่ล่าสุดก็จะเป็นกะปิปรุงรสก็คือว่าอาหารบ้านเราอะค่ะเขาชอบผัดกุ้งกับสตอตัวเองก็ชอบผัดกุ้งกับสตอจะผัดบ่อยมากใช้น้ำพริกกะปิที่เรากินนั่นแหละค่ะเราเรามาทำผัดกุ้งกับสตอก็เลยคิดไอเดียตัวนี้ว่าอยากจะให้อยู่ในขวดจะเป็นซอสกะปิปรุงรสเพื่อที่จะเอาไปทำกับข้าวที่สะดวกค่ะไม่ต้องไปตลาดหาวัตถุดิบมาทำแค่ขวดเดียวก็จบนะคะอันนี้อร่อยทันทีเลยค่ะ